จูเนียร์ทำสายรุ้ง จูเนียร์ต้องยกขึ้นสูงๆให้มันใส่โดนละอองแดด โดนสายแสงแดด พอแสงแดดมันโดนละอองน้ำมันก็จะกลายเป็นสายรุ้ง
เนี่ยพี่จะจุดแม่
ไม่ได้มันจะ เปียกสิเอาขึ้นสูงๆสิลูก จับตรงหัวมันไหม เออ เป็นหรือยัง เป็นสายรุ้งไหม
เราป้าจะลดด้านนู้นก่อนครับมันแฉะแล้วตรงนี้มัน
จะบ้าจะยิงจอแล้ว
อุ้ยแต่ลูก
อ๋อจะยิง จะยิงจอแล้วหน่อย
เดี๋ยวป๊าป๊ารถหน้าบ้านตรงนั้นมันเด็กไปไม่ได้เดี๋ยวมันจะรถชน
เดชินเดชินรอตรงนี้ก่อนป๊าป๊ารถ
รอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้มันแห้งแล้วก็รถตรงนี้ เดี๋ยวชินไม่ไป น่าเดี๋ยวชินไปเล่นขี้ตมแล้ว
ทำไมป๊าไม่ไปได้เลย
ไปดีไปเลยไปลอดไปนั่น
มาขีดตรงนี้ไหมล่ะ
ลอดไปใต้ต้นไม้ไป
มาเร็ว
ไป ไปดิไปนั่งตรงเก้าอี้นะลูกไป <laughs> ไปด้านนู้นอ้อมไปด้านนู้น มันไม่อ้อมไปด้านโน้นมันไม่เปียกนะ
อยู่ตรงที่มันไม่เปียก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เมียขีดด้วยเดี๋ยวกินขีดก่อนเมีย
เจชินนั่งรอเจชินนั่งรอแล้ว นั่งรอรถมารับไปโรงเรียน อุ้ยแต่ลูก <laughs>
ไม่เปียก
นอนเลยไม่รับเสียเลย
ให้รถเปียกเลยเหรอ
เล่นสงกรานต์เลยเหรอ จูเนียร์ทำไมฉี่ไกลจังเลย
โอ้ทำไมเยี่ยวแรงจังอ่ะ เยี่ยวแรง้
โอ เยี่ยวสูงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เอาเยี่ยวสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่มันจะ
ว้ายโดนเขาเลยเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา โอ้ทำไมเยี่ยวเยอะขนาดนั้น
นู่นเปียกนู่นนู่นด้านนู้นยังไม่เปียกเลยเออด้านนั้นเออนั่นแหละ
จะไปตัวที่หนึ่งถึง
อย่าไปขีดใส่ขีดใส่ข้างล่างเลยนะตรงพื้นพื้นที่
เจน่า
ว้ายแมวเข้ามา อ่ะบ๊ายบาย